เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 2 มกราคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ปิยพงษ์ตำนานทีมชาติไทยเปิดผัง 11 แข้งช้างศึกดวลกับทางกัมพูชานะ โดยกันนี้เตรียมนำทีมลงสนามนะฮะแมตช์ชี้ชะตานัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มพบกับทางทีมชาติกัมพูชานำทัพมาโดยเคสุเกะฮอนดะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นโดยในวันนี้เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง MCOT HD ช่อง 30 นะโดยล่าสุดนั้นปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานทีมชาติไทยได้เปิดเผยผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงผัง 11 แข้งช้างศึกดวลกัมพูชาโดยงานนี้เริ่มจากที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นกำพลปฐมอัคกุล จากทางราชบุรี FC ต่อมาก็จะเป็นกองหลังสุพนัทบุรีรัตน์จากการท่าเรือ FC กฤษดากาแมนจากชลบุรี FC พรรษาเหมวิบูลย์จากทางบุรีรัมย์และก็ศศลักษณ์ไหประโคนจากทางบุรีรัมย์ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาจากเมืองทองสารัชอยู่เย็นจากบีจีปทุมธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์และก็บดินทร์ผาลาจากทางการท่าเรือ FC ส่วนตำแหน่งกองหน้านั้นก็จะเป็นธีรศิลป์แดงดาจากบีจีปทุมและก็อดิศักดิ์ไกรสอนจากทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับนะผมเรียกว่า full team ได้เลยงานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจแล้วก็ติดแฮชแท็กทีมชาติไทยเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลกัมพูชาก่อนเกมชี้ชะตาทีมชาติไทย โดยการนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างของทีมชาติกัมพูชา เริ่มจากที่ญี่ปุ่นชนะเยอรมันสเปนเกาหลีใต้ชนะโปรตุเกสทำไมโปรตุเกสกัมพูชาจะชนะไทยไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาเราต้องระวังธีรศิลป์แดงดาคนนี้ให้ดีกองหน้าพวกเขาคนนี้เก่งธีรทรขึ้นมาจ่ายบอลและวิ่งไปทั่วสนามบดินทร์ผาลาเล่นปีกซ้ายอันตรายสำหรับเรานะ คอมเมนต์ต่อมาความหวังที่จะผ่านด่านนี้มีน้อยมากขอให้ทีมกัมพูชาทำผลงานตรงนี้ให้ดีสุดกับทางทีมชาติไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาเล่นกับไทยไม่หวังชนะแต่อยากจะเห็นกัมพูชาเล่นด้วยความมั่นใจและก็เทคนิคในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเกมสุดท้ายกับทางทีมชาติไทยกัมพูชาพยายามอย่างเต็มที่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาถึงเวลาแล้วที่จะพึ่งพาความสามารถของตนเองและไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่นให้ปวดหัวต้องเอาชนะไทยเท่านั้นถึงจะขึ้นมาได้ถ้ามีความสามารถก็ต้องเอาชนะไทยให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมาอธิษฐานเพื่อเทพเจ้าพระเจ้าทั้งหลายถ้าตอนนี้กัมพูชาชนะมันจะเป็นหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเลยนะ คอมเมนต์ต่อมากัมพูชา 2 ไทย 1 คอมเมนต์ต่อมาถ้ากัมพูชาเสมอกับไทยได้จะได้ไปต่อในเวทีนี้ไหมหรือไทยจะต้องชนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันหวังว่ากัมพูชาชนะในนัดต่อไปไทยแพ้กัมพูชาไป 0-1 ฟิลิปปินส์แพ้อินโดนีเซียไป 1-6 คอมเมนต์ต่อมาต่อสู้กับกัมพูชานะ คอมเมนต์ต่อมาไทยกับอินโดไม่มีใครอยากเป็นรองในกลุ่มหรอกนะมีแนวโน้มว่ากัมพูชากับฟิลิปปินส์จะเก็บชัยชนะไว้วันที่ 2 ของปีเดี๋ยวเรามาสู้กัน คอมเมนต์ต่อมากัมพูชาจะเอาชนะไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาโชคดีกับทางกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมารอบรองชนะเลิศเวียดนามปะทะกัมพูชามาเลเซียปะทะกับทางทีมชาติไทยนะ ผมนี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลนะฮะที่ได้กล่าวมาข้างต้นเรียกได้ว่าคืนนี้ยังกับนัดชิงชนะเลิศเลยนะฮะต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันใครแพ้ก็ตกรอบใครชนะก็เข้ารอบต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ทัพแข้งเทพประกาศแยกทาง3แข้งทีมชาติไทยนะ โดยการที่ทัพแข้งเทพทรูแบงคอกประกาศแยกทางกับ3แข้งเทพทีมชาติไทยซึ่งนักเตะทีมชาติไทยทั้ง3รายประกอบไปด้วยทิสตองโดมิก้าชูนนศรีและก็สารวัตรเดชมิตรโดยนักเตะทั้ง3รายนี้ได้หมดสัญญากับทางทรูแบงคอกหลังจากค้าแข้งบนถิ่นแข้งเทพมาอย่างยาวนานส่วนในรายของมิก้าชูนนศรีเพิ่งจะเปิดตัวร่วมทีมสโมสรลำพูนวอริเออร์ส่วนทางสารวัตรเดชมิตรเนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากการยืมตัวจากทางคีด้า FC ทีมชั้นนำในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกซึ่งตอนนี้เขาอยู่ระหว่างช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ AFF Cup Mitsubishi Electric Cup สำหรับทางทิสตองโดเนี่ยแบ็กจอมบุกทีมชาติไทยต้องจับตาให้ดีนะว่าสถานีต่อไปจะไปลุยลีกยุโรปหรือไม่นะผมเป็นว่างานนี้ทางแบงคอกนะฮะก็ได้ประกาศยกเลิก3แข้งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องรอดูกันต่อไปกันว่าตลาดในช่วงมกราคมนี้จะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ทีมชาติไทยพร้อมรบซ้อมแท็กติกเด็ดพร้อมสยบกัมพูชาในเย็นวันนี้ให้จงได้โดยขุนพลทีมชาติไทยลงทำศึกครั้งสุดท้ายโดยมาโน่โพกิ้งกุนซือใหญ่เน้นแท็กการเข้าทำต่างๆรวมถึงการเคลื่อนไหวของผู้เล่นก่อนจะมีคิวทำศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 กับทีมชาติกัมพูชาที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมวันที่ 2 มกราคมนี้ โดยความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งและก็มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยเตรียมความพร้อมสำหรับการกลับมาลงสนามนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มของศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 เกมล่าสุดกับทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่บุกไปเสมอทีมชาติอินโดนีเซีย 1-1 ที่สนามเกราโลบุงการาโนสเตเดียมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแต่ล่าสุดนั้นเมื่อช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคม มาโน่โพกิ้งกุนซือใหญ่นำนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมแบบฟ้า Official นะฮะ training ที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมและเป็นมื้อสุดท้ายก่อนที่จะลงสนามในฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 นัดสุดท้ายของกลุ่ม A โดยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมชาติกัมพูชาในวันจันทร์ที่ถึงนี้ โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้กุนซือในวัย 16 ปี ได้เน้นการฝึกซ้อมไปที่การขึ้นเกม และแทคติกการเข้าทำต่างๆมากมาย รวมถึงการเคลื่อนไหวของผู้เล่น และความแม่นยำในการจ่ายบอล ซึ่งใช้เวลาในการฝึกซ้อม 1 ชั่วโมง ภาพรวมเป็นที่น่าพอใจ โดยการฝึกซ้อมผ่านไปได้ด้วยดี และตามแผนมาโน่ โพกิ้งก็ได้วางเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยเนี่ยเปิดบ้านพบกับทางกัมพูชาที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในวันจันทร์ที่ 2 มกราคม เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง MCOT HD ช่อง 30 และก็ T Sport 7 ในครั้งนี้ ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ฟุตซอลไทยเบอร์ 24 ของโลกที่ 4 ของเอเชียครองเจ้าอาเซียนโดยตัวเล็กช้างศึกทีมฟุตซอลทีมชาติไทยภายใต้การบริหารการจัดการบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกกีฬาฟุตบอลฝ่ายฟุตซอลและก็ฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยพร้อมด้วยบิ๊กสุสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมรอบปีที่ผ่านมาทีมฟุตซอลทีมชาติไทยคว้าแชมป์ AFF 2022 แชมป์เหรียญทองซีเกม 2021 และก็จบอันดับ 4 ในศึก AFC ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2022 โดยการจัดแรงกิ้งโลกของเว็บไซต์ www.futsalranking.be ปรากฏว่าทีมฟุตซอลทีมชาติไทยยังคงรั้งอันดับที่ 24 ของโลก อันดับที่ 4 ของเอเชีย และก็เป็นที่ 1 ของอาเซียน ขณะที่อันดับ 1 ของโลกยังเป็นบราซิล ตามมาด้วยสเปนอันดับ 2 โปรตุเกสอันดับ 3 อาร์เจนตินาอันดับ 4 และก็รัสเซียอันดับที่ 5 ส่วนทวีปเอเชียที่ 1 นั้นเป็นอิหร่านเป็นที่ 7 ของโลก ที่ 2 เป็นญี่ปุ่นที่ 13 ของโลก ที่ 3 เป็นอุซเบกิสถานที่ 21 ของโลก ที่ 4 เป็นไทยที่ 24 ของโลก และที่ 5 เป็นออสเตรเลียที่ 36 ของโลกในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้ไทยไม่ธรรมดานะครับฟุตซอลของไทยของเราดังไกลกระบือโลกอยู่แล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ รอหารืออีกครั้ง พาทิตย์สุวพงศ์รับข้อเสนอเข้าร่วมศึก WAFF เป็นผลดีต่อทางทัพช้างศึกอย่างแน่นอน หลังจากที่มีข่าวนะว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันตกหรือว่า WAFF ได้เชิญทีมชาติไทยไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตก 2023 ในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยจะมีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด 12 ทีม ได้แก่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จอร์แดน เลบานอน ปาเลสไตน์ อิรัก ซีเรีย ซาอุดิอาระเบีย เยเมน บาห์เรน คูเวต โอมาน และก็ไทยนั้น ล่าสุดทางด้านของนายปาทิตสุวพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเผยถึงเรื่องดังกล่าวนะว่ายืนยันแล้วว่าทีมชาติไทยได้ถูกเชิญไปร่วมแข่งขันจริง ซึ่งไทยเป็นชาติเดียวที่อยู่นอกภูมิภาคเอเชียตะวันตกที่ถูกเชิญเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ และทางสมาคมก็มีความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะจะเป็นโอกาสที่ดีของทีมชาติไทยที่จะลุ้นทำอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งได้สูงขึ้น เพราะทีมที่เข้าแข่งขันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาติอันดับโลกที่สูงกว่าไทย แต่ทางสมาคมยังไม่มีการตอบรับหรือว่าตอบกลับไปนะฮะต้องหารือกับสโมสรสมาชิกก่อนเนื่องจากรายการดังกล่าวนั้นจะกินเวลาเกินรอบฟีฟ่าเดย์ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 มีนาคมทำให้อาจจะมีผลต่อโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในช่วงปลายฤดูกาล 2022 ทำให้อาจต้องขยับไปเตะในช่วงนัดกลางสัปดาห์อีกครั้งเราจึงต้องหารือกับสโมสรและก็ไทยลีกกันก่อนครับคิดว่าหลังปีใหม่นั้นจะมีการนัดหารือประชุมพูดคุยกับเรื่องนี้เพิ่มเติมอย่างแน่นอน หากเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยทีมชาติไทยจะได้เตะอย่างน้อย 3 นัดในรอบแรกก็จะทำให้มีคะแนนเพิ่มขึ้นจากโอกาสโลกสูงกว่าเดิมซึ่งจะมีผลต่อการจับฉลากแบ่งสายเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายและฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียถือว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่เราไม่ควรพลาดนะครับซึ่งถ้าหากเรานั้นไม่ได้เข้าแข่งขันก็ถือว่าน่าเสียดายเช่นเดียวกัน และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 2 มกราคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ